เหลืออีกไม่กี่วันก็จะหมดปี 2556 แล้วนะคะ ปี 2557 เนี่ยหลาย ๆ หน่วยงานก็มีการวางแผนกันล่วงหน้าแล้วนะคะว่าจะมีการเดินหน้าเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
วันนี้เราจะพาไปดูในส่วนของกสทช ซึ่งแน่นอนว่าการดำเนินงานเนี่ยก็มีผลต่อประชาชนทั้งประเทศนะคะ
ครับ
ปีหน้าแน่นอนว่าในฝั่งของกสท ก็จะมีการประมูลทีวีดิจิตอลที่เราติดตามกันอยู่
อา
แต่ฝั่งกทค ก็ต้องติดตามเหมือนกันนะคะ แววมาว่าจะมีการประมูล 4G เกิดขึ้นแน่ ๆ ในปี
อืม
2557 นี้ไปติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมคะ หลังจากที่เราได้รู้จักได้ใช้เทคโนโลยี 3G กันไปแล้วนะคะ หลังจากมีการประมูลไปเมื่อปี 2555 ปีหน้าฟ้าใหม่ 2557 ประชาชนคนไทยจะได้มีโอกาสใช้ 4G หรือไม่ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ขณะนี้ดิฉันอยู่กับท่านกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ท่านดร.สุทธิพล ทวีชัยการ กสทช.ด้านกฎหมายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จั่วหัวไปน่าตื่นเต้นปีหน้าเราจะมีการประมูล 4G ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะอยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อย็
ครับ ครับก เราวางแผนจริงๆวางแผนตั้งแต่ปี 2556 แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราได้มีการ มีกระบวนการปรับเปลี่ยนจากระบบสัมปทานไปสู่ระบบใบอนุญาตนะครับอันนี้เราก็ออกประกาศห้ามชิงดำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปีหน้าเนี่ยสิ่งที่เราได้ดำเนินการไปแล้วก็คือมีการตั้งคณะอนุกรรมการที่จะรับผิดชอบนะครับชุดใหญ่ก็จะดูในภาพรวมจากชุดใหญ่แล้วก็มีคณะทำงานคณะทำงานก็มีทั้งคณะทำงานวางกฎกติกาว่าจะเยียวยาผู้บริโภคอย่างไรที่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
เรื่องของการกระบวนการการมีส่วนร่วมซึ่ง ในการประมูล 3G เนี่ย เรื่องของกระบวนการการมีส่วนร่วมเนี่ยประชาชนผู้มีส่วนได้เสียมาเข้ามาตอนหลังหลังจากที่เราร่างประกาศแล้วแต่ว่าในส่วนของการประมูล
ค่ะ
4G เนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่แรกเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือในส่วนของกฎกติกาต่างๆกฎการประมูลเนี่ยจะทำอย่างไรให้กฎทันสมัย เราก็ได้มีความร่วมมือกับทาง ITU หรือสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ
ค่ะ
ตอนประมูล 3G เนี่ยเราให้เข้ามาประเมินเมื่อเราจัดประมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าการประมูล 4G หรือประมูล 1,800 เนี่ย เราให้เข้ามาตั้งแต่ต้นเลยขณะนี้เรามีความร่วมมือเขาส่งทีมเข้ามาละเราก็จะทำงานคู่ขนานกันไปนะครับสิ่งที่จะเห็นที่จะมีความแตกต่างจากการประมูล
ค่ะ
3G เนี่ยก็คือ การประมูล 3G เนี่ยเราประมูลแค่คลื่นย่าน 2.1 กิกะเฮิรตซ์นะครับจำนวน 45 ย่านเดียว
ย่านเดียว ค่ะ
นะครับแต่การประมูล 4G เนี่ยมันจะมีคลื่น
อย่างที่เราทราบกันแน่นอนแหละต้องมีคลื่น
หลายย่าน
1,800 ซึ่งเพิ่งหมดสัมปทานไปมีคลื่นอื่นด้วยเหรอคะ
1,800 1,000 ครับ 1,800 ครับก็มีคลื่น 900 ที่จะหมดในปี 58 นะครับแล้วก็ยังมี
อ๋อค่ะ
คลื่น 1,800 ที่ยังอยู่ในสัมปทานจะหมดปี 61 ซึ่งกำลังจะคิดว่าในการประมูลเนี่ยเราจะประมูลเป็นแพ็กเกจเลยเพื่อทำให้คลื่นความถี่ที่เป็นสินค้าของเราเนี่ยน่าดึงดูดใจระบบในบ้านเราเนี่ยมันจะมีอยู่2ระบบคือระบบสัมปทานกับระบบใบอนุญาต
ค่ะ
ระบบใบอนุญาตจะทำให้มีการแข่งขันมากขึ้นแต่ระบบสัมปทานคือระบบผูกขาดฉะนั้นถ้าเกิดมี2ระบบคู่กันไปต่างๆเหล่านี้การที่เราจะไปสู่การแข่งขันโดยเสรีเป็นธรรมเนี่ยมันก็จะช้านะครับแล้วก็จะมีปัญหาถ้ายิ่งแข่งขันกันมากเท่าไหร่ประชาชนก็ได้รับอานิสงส์มากเท่านั้นถ้าสามารถเราประมูลเป็นแพ็กเกจหรือล็อตใหญ่เนี่ยสามารถที่จะทำให้มีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบใหม่ได้เร็วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
อีกประการหนึ่งที่เราเน้นเป็นพิเศษ จะทำอย่างไรให้มีผู้เข้าแข่งขันมากขึ้นซึ่งในการประมูล 3G เนี่ยมันเหมือนกับเรากสทช.เพิ่งเข้ามารับตำแหน่ง
อืม
แล้ว พวกภาคธุรกิจเนี่ยเขายังบอบช้ำกับการที่เขา เข้าสู่การประมูลโหมดการประมูล 3G เมื่อปี 53 แล้วไม่สามารถประมูลได้เพราะฉะนั้นพอกสทช.เข้ามารับตำแหน่งเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเอกชนในประเทศแล้วก็นอกประเทศต่างประเทศเนี่ยเขาก็ไม่แน่ใจว่ากสทช.จะทำได้หรือเปล่าแต่เมื่อเราจัดประมูล 3G สำเร็จเมื่อปี 55 เนี่ย เราเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมาเพราะฉะนั้นก็จะมีบริษัทต่างชาติที่เขาต้องการเข้ามาร่วมลงแสดงความสนใจเช่นมีบริษัทจากประเทศเกาหลีประเทศมาเลเซียเนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้ากฎกติกาของเราเนี่ยเป็นกฎกติกาที่ทันสมัยเราก็จะเพิ่มผู้แข่งขันนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความร่วมมือกับต่างประเทศนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยในกรอบอาเซียนเองเนี่ยมันก็จะมีประเด็นปัญหาว่าอาเซียนเนี่ยจะเข้าสู่
ค่ะ อ้อ ค่ะ
AEC เราจะเตรียมพร้อมเข้าสู่ AEC อย่างไร
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอมีการเปิด AEC เนี่ย เรื่องของโทรคมนาคมเนี่ยจะไม่ใช่เป็นการให้บริการเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น
ค่ะ
บริษัทไทยอาจจะไปลงทุนต่างประเทศบริษัทในอาเซียนอาจจะมาลงทุนในประเทศไทยข้อพิพาทต่างๆหรือกฎกติกาต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เป็นกฎกติกาเฉพาะประเทศไทยเท่านั้น
อืมก็ต้องมีการประสานร่วมมือกัน
ถูกต้องเพราะฉะนั้นอาจจะมีในส่วนของที่เราจะสร้างองค์กรกำกับดูแลร่วมกันหรือแม้กระทั่งการบริหารจัดการคลื่นความถี่ยกตัวอย่างเช่นคลื่น700ถ้าต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านเขาใช้คลื่น700เมกะเฮิรตซ์กับในเรื่องของโมบายหรือโทรคมนาคมแต่ประเทศไทยณขณะนี้ยังใช้สำหรับเรื่องของบรอดแคสต์หรือกระจายเสียง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาใช้อย่างหนึ่งเราใช้อย่างหนึ่งที่พรมแดนเราจะมีปัญหากับเขาทันทีเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราได้เริ่ม ในการศึกษาแล้วเนี่ยในปี 2557 เนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้
ค่ะปี 2556 เป็นปีแห่งการคุ้มครองบริโภคใช่ไหมคะผู้บริโภคปี 2557 เองจะมีแนวทางในการรณรงค์เรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ขณะนี้มีแนวคิดนะครับว่าปี 2557 เนี่ยจะเป็นปีแห่งการพัฒนาศักยภาพ แห่งเรื่องของโทรคมนาคมเพื่อคนไทย
ค่ะ อืม
นะครับซึ่ง ในปีที่ผ่านมาเนี่ยในปี 2556 เนี่ยพอเราเน้นเรื่องของปีทองแห่งการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยน้ำหนักมันไปที่ผู้บริโภค แต่ณขณะนี้เนี่ยพอมีผู้บริโภคปั๊บเนี่ยกลุ่มที่อยู่ใน โทรคมนาคมเนี่ยมันมีทั้งผู้บริโภคมีอุตสาหกรรมมีอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าขณะนี้ทุกคนเป็นคนไทยหมด
ในอุตสาหกรรมนี้ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าเราพัฒนาโทรคมนาคมให้ได้ผลที่สุดเนี่ยจะต้องให้เป็นประโยชน์ต่อคนไทยทุกคน ถ้าหากว่า อุตสาหกรรมโทรคมนาคมอยู่ได้ผู้บริโภคก็ได้ประโยชน์
เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้เห็นแล้วนะคะว่าภาพรวมของกิจการโทรคมนาคมในปี 2557 ของบ้านเราจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนนะคะนอกเหนือจากเรื่องสำคัญที่หลายๆคนจับตาอยู่แล้วอย่างเทคโนโลยี 4G สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงท่านดร.สุทธิพล ทวีชัยการขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ไฮไลท์นะคะก็คงยังเป็นเรื่องของ 4G ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดในปีหน้า 2557 แล้วก็เราก็คงจะได้พัฒนาไปสู่เทคโนโลยีอีกระดับชั้นหนึ่งเมื่อมี 4G แน่นอนนะคะว่าประชาชนชาวไทยจะได้สัมผัสกับเทคโนโลยีอะไรที่ล้ำหน้าขึ้นเพราะว่าเป็นปีแห่งการ
ใช่ครับ
พัฒนาอุตสาหกรรมโทรคมนาคมค่ะ
ต้องติดตามเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ